เปิดคอลเลกชันทรงผมคนคุกละครช่องวันแต่ละคนคือสภาพขิตค่ะ เริ่มเลยจากชาวเน็ตตาดีขุดภาพมาเทียบกันชัดๆ ทรงผมอาถรรพ์ของเหล่านักแสดงชายช่องวัน เวลาบทส่งให้ต้องเข้าคุกทีไร สภาพผมคือพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจริงๆค่ะ ล่าสุดได้มีการแชร์ภาพไวรัลรวมมิตรดาราดังไม่ว่าจะเป็นต่อธนภพจากเรื่องใต้หล้า ชาคริตแย้มนามจากละครสงครามสมรส หรือแก๊งหนุ่มๆจากจิตสะกดแค้น ที่ทุกคนโดนตัดทรงเดียวกันเป๊ะ คือ skinhead เปิดข้างเกรียนๆแล้วหน้าม้าเตอสูงขึ้นไปเสียดฟ้าเหมือนหนูแทะ งานนี้ทำเอาคนดูหลุดโฟกัสจากฉากดราม่าเครียดๆ มาขำกันปอดโยก แซวกันยับว่านี่มันช่องวันบาร์เบอร์ชัดๆ สงสัยให้ช่างคนเดียวกันทั้งตึก หรือเป็นนโยบายของทางช่องที่ต้อง keep look ความเรียว ตัดออกมาแบบบล็อกเดียวกันเดะ เรียกได้ว่าต่อให้พระเอกจะหล่อเทพมาสร้างจากฉากไหน เจอทรงนี้เข้าไปก็มีหวั่นบ้างแหละ ถือเป็น signature ความเรียวของช่องวันไปแล้วล่ะค่ะ